กลายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตจากที่หลายคนก็ทราบกันดีว่าตอนนี้แม่ลีน่าจังจรรยา และณวัฒน์ อิสรไกรศีล ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์และมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลดูเหมือนจะกลับมาคืนดีกันยากเต็มทีแล้วล่ะค่ะ เพราะตอนนี้จะเห็นได้ว่าทั้งคู่มักจะออกมาฟาดฟันเหน็บแนมกันไปมา ปมขัดแย้งแซะเวทีคู่แข่ง ด่าทอกันเสียหายๆแบบไม่ไว้หน้ากันเลยทีเดียว หลังแม่ลีน่าจังหันมาซบอกแม่ปุ้ยปิยพร หัวเรือใหญ่ ที พี เอ็น อวยขึ้นหิ้งเป็นแม่พระมาโปรดที่เลือกให้มาเป็นกรรมการกิตติมศักดิ์ของ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง แต่ทว่าล่าสุดทำเอาแฟนนางงามฝั่งแกนเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เมื่อมีคลิปแม่ลีน่าจังด่าณวัฒน์ว่าเป็นกระเทยแก่ แต่ดันลามเหน็บแนมอิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง บอกชอบสร้างดราม่าเป็นทอมเป็นดี้
ถึงมันแล้วนะกูไส้ณวัฒน์ อิสรไกรศีลนะ ห้าเพจนางงามไปหมด ไม่อยากจะพูดถึงเด็กในสังกัดเลยนะ ฟ้าน่ะแหมเอามาสร้างดราม่าเป็นทอมเป็นนี่ก็สร้างดราม่าให้เพจอีจันขายดีเว้ย มันไส้ณวัฒน์กระเทยแก่ นี่ค่ะ
นอกจากนี้แฟนนางงามฝั่งแกนยังขุดคลิปเก่าที่แม่ลีน่าจังออกมาวิจารณ์แรงที่บอกว่าอิงฟ้าผิวไม่สวย รักแร้ก็ดำ จมูกก็ไม่สวย พร้อมย้ำว่าตนสวยกว่าอิงฟ้า
ว่านี่แหละสวยกว่าอิงฟ้า อิงฟ้าผิวไม่สวยรักแร้ก็ดำจมูกก็ไม่สวย ดูมันตอนหน้าสดเด็ก ตอนแรกมันตีฟาร่าแล้วก็เขาให้มันไปเปลี่ยนเป็นแบบว่าใส่วิกสำหรับสวมมง นี่แหละสวยกว่าอิงฟ้า
จากนั้นไม่นานค่ะ เรื่องถึงหูบอสใหญ่ณวัฒน์ จนต้องออกมาเคลื่อนไหวว่า ถ้าด่าผมรุนแรงขนาดไหนทั้งที่ไม่จริง ผมก็ทนได้ แต่ถ้าแตะต้องอิงฟ้าเจอแน่ และมีอีกข้อความที่ว่า มีใครรู้ไหมครับว่าอาชีพรับจ้างด่าแบบที่กำลังฮิต คนจ้างเขาจ้างราคาเท่าไหร่ครับ พร้อมกันนี้ค่ะ ณวัฒน์ยังยืนยันในไลน์เต้าบอสนะคะ บอกว่าว่าผมยังทนได้ แต่ถ้าว่าอิงฟ้าผมว่าจะเลิกทนจนในเวลาต่อมาบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ได้ออกจดหมายแจ้งเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายกับบุคคลที่ไม่ประสงค์ดี ทำการหมิ่นประมาทอิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง โดยระบุว่า บริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ขอแจ้งให้ทราบว่า จากกรณีที่มีบุคคลที่ไม่ประสงค์ดี ได้กระทำการหมิ่นประมาทและดูหมิ่นอิงฟ้าวราหะ ศิลปินในสังกัดของบริษัท ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ อันทำให้เกิดความเสียหายกับศิลปิน และบุคคลที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างมาก บริษัทได้ทำการรวบรวมหลักฐานทั้งหมด เพื่อจะดำเนินการคดีตามกฎหมายอย่างเร็วที่สุด หากท่านใดมีหลักฐานเพิ่มเติม สามารถส่งข้อมูลมาได้ที่อีเมล มิสแกรนด์ไทยแลนด์ แอท จีเมล ดอท คอม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่แจ้งข้อมูล และให้การติดตามสนับสนุนศิลปินในสังกัดมาโดยตลอด บริษัท มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชน แถมงานนี้ค่ะ สาวอิงฟ้าก็ออกมาเคลื่อนไหวพร้อมแชร์ข้อความดังกล่าวนะคะ และใส่แคปชั่นที่ว่า ตัวฟ้าแทบจะไม่เห็นอะไรแบบนี้เลย เพราะคิวไม่เคยว่าง งานแน่นจริงๆต้องขออภัยที่ไม่มีเวลาใส่ใจ เป็นนางงามที่ค่อนข้างจะแฟมัสนิดนึง อย่าหมั่นไส้นกเลยนะคะพี่ตา พร้อมกันนี้ค่ะยังใส่ใต้คอมเมนต์ว่า เดี๋ยวเราจะได้เห็นดีกัน ซึ่งก็มีชาวเน็ตนะคะ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวอิงฟ้าอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ ดูเหมือนเรื่องราวจะยิ่งดุเดือดไม่จบง่ายๆ เพราะจะเห็นได้ชัดว่าไม่มีใครยอมอ่อนข้อกันเลยค่ะ นับวันยิ่งทวีคูณความแรงเรียกได้ว่าซัดกันนัว